จากครั้งที่แล้วนะครับเราก็จบถึงตัวอย่างแสดงวิธีการหาผลบวกข้อที่แปดเนาะที่เป็นโจทย์ปัญหาใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มใน หัวข้อการลบบ้างนะมาดูกันที่การลบ สิ่งที่น้องๆควรรู้เกี่ยวกับการลบก่อนเลยนะครับในเนื้อหาระดับชั้นที่น้องๆเรียนเนาะก็คือป สี่ นะครับสิ่งที่น้องๆจะเจอคืออ่าเป็นการลบของจำนวนมากอ่าจำนวนมาก นะครับสิ่งที่น้องจะเจอคือจำนวนมาก ลบด้วยจำนวนน้อย อ่าแบบนี้นะครับแล้วค่าที่ได้นั้นค่าที่ได้นั้นออกมาจะเป็นบวกถูกต้องไหม ถูกต้องไหมครับอย่างเช่นอ่าพี่หมูยกตัวอย่างให้นะอย่างเช่นสองลบหนึ่ง ก็คือเหลือหนึ่งถูกต้องไหมครับเป็นคำตอบอ่าอันนี้คือเราจะเรียกว่าจำนวนมากลบด้วยจำนวนน้อยหรือหนึ่งร้อย ลบห้าสิบ ก็จะได้ห้าสิบ นะครับอ่าเป็นต้นอันนี้คือในเนื้อหาระดับชั้นที่น้องๆเรียนนะ แต่ในเนื้อหาระดับชั้นที่สูงๆขึ้นไปนะครับสามารถเกิดได้สองกรณีนะคือจำนวนมากลบด้วยจำนวนน้อยหรือจะใช้จำนวนน้อยลบด้วยจำนวนมากก็ได้สามารถเกิดขึ้นได้แล้วแต่โจทย์สั่งอ่าอันนี้พี่หมูให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะอันนี้นะครับเป็นความรู้เพิ่มเติมนะ อ่าความรู้เพิ่มเติมนะ น้องๆจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้แต่ว่าพี่หมูแนะนำว่าให้น้องๆรู้น้องๆจะได้ไม่ต้องตกใจเนาะเวลาเผื่อเราไปเจอข้อสอบแบบแปลกๆอ่าทำไมเอาจำนวนน้อยตั้งแล้วลบด้วยจำนวนมากล่ะมันสามารถเป็นไปได้นะครับ อ่าก็จะเกิดเป็นจำนวนมาก มีสองกรณีนะหรือจำนวนมาก ลบกับ จำนวนน้อยเหมือนปกติเลยในเนื้อหานั้นหรือ ที่น้องๆจะเจอคือจำนวนน้อย นะครับ ลบ จำนวนมาก ก็ได้อ่าน้องๆจะเจอได้สองกรณีเลยอย่างเช่นพี่หมูจะยกตัวอย่าง แต่จำนวนน้อยลบจำนวนมากเนาะมันก็จะกลับกันแล้วอย่างเช่น อ่า ยี่สิบ ลบด้วยหนึ่งร้อยนะคำตอบที่ได้จะติดลบเนาะเพราะว่า จำนวนน้อยเนี่ยพอลบกับจำนวนมากมันก็จะติดลบถูกต้องไหมครับเพราะว่าจำนวนมากเนี่ยมันเยอะกว่าคือเราไปลบคือจำนวนน้อยเนี่ยมันไปลบออกด้วยจำนวนมากมันเลยติดลบนะครับ อ่าน้องๆยังไม่ต้องยังไม่ต้องเข้าใจก็ได้อ่าเนี่ยแต่คำตอบเนี่ยจะติดลบเราจะใส่ลบข้างหน้าที่น้องๆเห็นเนาะอันเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้นะครับแต่ในเนื้อหาระดับชั้นที่เราเรียนเนี่ยมันจะไม่เจอนะใน ในจำนวนที่ติดลบอ่าเพราะว่ามันจะงงเดี๋ยวน้องๆเรียนขึ้นไปเรื่อยๆน้องๆก็จะเจอนะอย่างเช่นอ่าผู้หมูยกตัวอย่างเช่นอีกตัวหนึ่งอย่างเราเอาหนึ่งลบสอง ก็คือลบหนึ่ง อ่าอันเนี้ย น้องๆพอเข้าใจใช่ไหมครับอ่ามันจะประมาณนี้ก็คือเรามีหนึ่งเราลบออกสองก็คือมันก็จะย้อนหลังไปนะครับเหมือนน้องๆนับนิ้วอะสมมุติมีหนึ่งใช่ไหมลบออกสองก็คือศูนย์แล้วก็คือลบหนึ่งอ่าถอยหลังไปอีกนะอันเนี้ยอันเนี้ยมันหมายความว่าจำนวนน้อยลบด้วยจำนวนมากเนาะ อ่าพี่หมูอธิบาย โอเคแล้วอันนี้สิ่งที่น้องๆควรจะรู้นะครับเกี่ยวกับการลบนะมีจำนวนมากลบด้วยจำนวนน้อยและจำนวนน้อยก็สามารถลบด้วยจำนวนมากได้เช่นกันแล้วแต่โจทย์นะแล้วแต่โจทย์ว่าโจทย์เขาบอกว่าอะไรนะครับ อ่ะไปดูหน้าถัดไปกันบ้าง อ่าหน้าถัดไปเราจะย้อนกลับไปจำได้ใช่ไหมครับที่พี่หมูบอกให้น้องๆไปจำแพทเทิร์นของการบวกกันของเลขโดดที่ทำให้จำนวนมันมากกว่าสิบ อ่าน้องๆจะได้ไม่ต้องมานั่งนับนิ้วเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันช้านะครับเวลาเราเห็นตัวเลขบวกกันเนี่ยเราพอเดาเราเอ้ยไม่ได้เดาเราจะมองภาพออกเลยว่าคำตอบมันคือเท่าไหร่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับพี่หมูจะเน้นย้ำ จากอันเดิมน้องๆเห็นว่าอ่าพี่หมูยกตัวอย่างนะน้องๆเห็นว่าพี่หมูเอามาส่วนหนึ่งนะครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด อ่าเราสามารถแปลงกลับไปได้นะครับ ที่หมูอยากให้น้องๆจำเพิ่มนะน้องๆจำเพิ่ม เป็นสองเท่ากับ สิบเอ็ด ลบ เก้า อ่าคือการย้ายบวกเก้านะครับข้ามฝั่ง มาหาสิบเอ็ดเราจากบวกเก้าเลยเป็นลบเก้านะถ้าย้ายข้ามย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับนะครับ <coughs> ให้เปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบและจากลบเป็นบวกนะเดี๋ยวน้องๆจะได้เจอในอนาคตนะ อ่าน้องๆก็จะได้ว่า อ่ะสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดหรือ จะเขียนใหม่ได้ว่าสองเท่ากับสิบเอ็ดลบเก้านะครับ หรือ เก้าเท่ากับ สิบเอ็ดลบสองอ่าคือการย้ายสองไปแทนนะคือการย้ายสองไปแทนก็สามารถทำได้แล้วก็เราไม่ย้ายเก้าแล้วนะครับเนี่ยก็จะได้เหมือนกัน อ่าทำไมพี่หมูถึงให้น้องๆจำวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวในการลบน่ะมันจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นหมายความว่าเรามีตัวเลขที่มากกว่าสิบนะมากกว่าสิบแล้วไปลบกับเลขโดดแล้วเราก็จะได้รู้ว่า อ่าคำตอบอะคือคือเลขอะไรเข้าใจความหมายไหมครับสมมุติพี่หมูทดสิบเอ็ด น้องๆเห็นสิบเอ็ดใช่ไหมน้องๆเห็นสิบเอ็ด ลบกับเก้าน้องๆก็จะได้รู้เลยว่าเท่ากับสอง เข้าใจความหมายไหมน้องๆจะได้ไม่ต้องมานั่งนับนิ้วนะครับพี่หมูไม่อยากให้น้องๆนับนิ้วน้องๆเห็นสิบเอ็ดตั้งลบกับเก้าน้องๆรู้เลยว่าคือสอง น้องๆเห็นสิบเอ็ดตั้งลบสองน้องๆรู้เลยว่าคือเก้า ไม่ต้องนั่งนับนิ้วเลยถูกต้องไหมครับอ่าอันนี้ที่สิ่งที่พี่หมูอยากให้น้องๆ <coughs> จำให้ได้นะครับน้องๆจำแค่การบวกได้เรารู้แค่ว่าสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดดังนั้นสิบเอ็ดลบเก้าก็คือสองหรือสิบเอ็ดลบสองก็คือเก้าเห็นไหมว่ามันก็จะดิ้นไปดิ้นมาได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่อันที่สองกัน อ่ะเขียนได้ใหม่ก็จะเป็น สาม เท่ากับ สิบเอ็ด ลบแปดหรือ แปดเท่ากับ สิบเอ็ดลบสามอ่า มาต่อนะ ก็จะเป็นสามเท่ากับ สิบสองลบเก้า หรือ เก้า เท่ากับ สิบสองลบสามถูกต้องไหมครับอ่าอ่าอันถัดไป ก็เป็น สี่เท่ากับ สิบเอ็ดลบเจ็ด หรือ เจ็ด เท่ากับสิบเอ็ดลบ สี่ อ่าต่อไป สี่เท่ากับ สิบสองลบแปด หรือ แปดเท่ากับสิบสองลบสี่ อ่ะสุดท้ายของอันนี้คือ สี่เท่ากับสิบสามลบเก้า หรือ เก้าเท่ากับสิบสามลบสี่ อ่าน้องๆจำแพทเทิร์นนี้มันก็คือการน้องๆจำแค่นี้มันคือการที่น้องๆจำมันเนี้ยได้ก่อน นะครับมันคือการที่น้องๆจำมันนี้ได้แล้วเราก็เอาอันเนี้ยโยกย้ายกันไปมาอ่าเข้าใจความหมายไหมเราโยกได้นะครับคือเรามองภาพแพทเทิร์นนี้ออกเราก็จะรู้แล้วว่าเราไปเจอสิบเอ็ดลบเก้าต้องได้สองหรือสิบเอ็ดลบสองก็ต้องได้เก้าอ่าสิบเอ็ดลบแปดนะครับก็ได้สามอ่าสิบเอ็ดลบสามก็ได้แปดโอเคเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไป อ่าอันนี้เห็นไหมครับน้องๆเนี่ย ก็คือสิบเอ็ดลบห้านะเดี๋ยวดูตัวแรกกัน อ่าสิบเอ็ดลบห้าได้หก สิบเอ็ดลบหกได้ห้าเนาะอ่าไปต่อนะ สิบสองลบห้าได้เจ็ด สิบสองลบเจ็ดได้ห้าถูกต้องไหมครับ อ่าถัดไป สิบสามลบห้าได้แปด สิบสามลบแปดได้ห้าถูกต้องไหมอ่าแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ พี่หมูเขียนแค่นี้พอนะให้น้องๆไปทำกันบ้านนะครับมองให้ออกนะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนนะแต่แค่เรามองภาพให้ออกนะครับว่ามันคืออะไรบวกกันและอะไรลบกันได้ตัวไหนโอเคเนาะ ถ้าไม่เข้าใจลองลองนั่งทวนนะตรงนี้นะครับลองนั่งทวนในหน้านี้นะที่พี่หมูเขียนนะครับส่วนหน้านี้พี่หมูจะไม่เขียนแล้วนะ โอเคทีนี้เราจะไปในตัวอย่างกันดีกว่า เดี๋ยวน้องๆจะได้ใช้ตอนไหนเดี๋ยวพี่หมูจะบอก อ่ะมาดูตัวอย่างแรกแสดงวิธีการหาผลลบนะครับ อ่ะอย่างที่หมูเกริ่นเลยก็คือ ในระดับชั้นเราจะเป็นตัวมากลบด้วยตัวน้อยเห็นไหมครับตัวมากนี่หลักแสนลบด้วยหลักหมื่นเห็นไหมหรือหลักล้านที่มากกว่าก็ลบด้วยหลักล้านที่น้อยกว่าอ่าอ่ะ คอนเซปต์ของการทำนะครับเหมือนการบวกเลยคือเราจะตั้งหลักให้ตรงกันอ่าตั้งหลักให้ตรงกัน อ่าน้องๆก็ตั้งเลย แล้วก็ตัวที่สอง อ่าแล้วก็ตั้งลบ อ่าเรามาดูกันทีละตัว เก้าลบเจ็ด เหลือสองเนาะถูกต้องไหมครับอันนี้ง่ายๆเลยตรงๆอย่างที่พี่หมูบอกคือถ้าเราเจอเลขที่มันไม่ได้เกินสิบเนี่ยเวลาลบกันอ่ะเราเราจะพอจะรู้ว่ามันเท่าไหร่เนาะเนี่ยเจ็ดก็คือแปด เก้า อ่านับนิ้วได้สบายสอง นะครับแปดลบหก ก็เหลือสองถูกต้องไหม สี่ลบสองก็เหลือสอง เจ็ดลบสามก็ได้สี่ถูกต้องไหมครับอ่าพี่หมูอาจจะไปไวหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเลขโดดมากลบเลขโดดน้อยนะมันจะค่อนข้าง ดูง่ายห้าลบสี่ก็เหลือหนึ่ง หกลบศูนย์อ่าดึงลงมาก็เป็นหกอันนี้คือคำตอบนะครับอย่าลืมใส่ลูกน้ำนะ อ่าเนี่ยตอบแล้ว สิ่งที่ โจทย์ข้อแรกง่ายก็คือน้องๆจะเห็นว่า เป็นตัวเลขมากลบด้วยตัวเลขน้อยตัวเลขมากลบด้วยตัวเลขน้อยตัวเลขมากลบด้วยตัวเลขน้อยถูกต้องไหมครับมันจะค่อนข้างง่ายเดี๋ยวน้องๆไปเจอโจทย์ที่ค่อนข้างยากคือตัวเลขที่ตั้งเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นเลขน้อยแล้วไปลบกับเลขมาก นะครับเราก็จะต้องมีการทดกันพอมีการทดกัน ก็จะเข้าตรงนี้ที่พี่หมูให้น้องๆจำอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันมาดูข้อสองว่ามีไหมนะครับ อ่ามาดูข้อสองกัน เจ็ด สาม หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า กับสี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สาม สอง อ่ะลบกัน เดี๋ยวดูก่อนนะว่าว่าข้อนี้มีไหมเหมือนข้อนี้จะมีนะห้าลบสองคือสามเนาะ สี่ลบสามคือหนึ่งอ่าเจอแล้วเห็นไหมครับ เจ็ดลบแปดเนี่ยเจ็ดเป็นค่าที่น้อยถูกต้องไหมครับลบกับแปดไม่ได้ก็ต้องไปยืมจากหลักที่อยู่ข้างหน้า นี่ไปยืมจากหลักที่อยู่ข้างหน้าเป็นศูนย์นะครับแล้วโยนใส่ให้หลักที่อยู่น้อยกว่า เป็นสิบเจ็ด เนี่ยอันเนี้ยน้องๆเราจะต้องมีการทดกันนะคือเจ็ดน่ะมันไม่พอถูกต้องไหมครับเจ็ดน้อยกว่าแปดลบไม่ได้ก็ต้องไปยืมหลักที่อยู่ข้างหน้า นะครับหนึ่ง หนึ่งหน่วยถูกต้องไหมไปยืมหลักที่อยู่ข้างหน้าหนึ่งหน่วยหลักที่อยู่ข้างหน้าดันเป็นเลขหนึ่งมันก็เลยเหลือศูนย์นะครับตัวมันเองเลยเหลือศูนย์เพื่อให้เจ็ดยืมไปอ่าเพื่อให้เจ็ดยืมไปน้องๆจำได้เนาะ อ่าทีนี้สิบเจ็ดลบแปดนี่ไงเห็นไหมครับสิ่งที่พี่หมูให้น้องๆจำก็เพราะว่าตรงนี้เนี่ยแหละน้องๆจะเห็นว่าจากเลขเจ็ดเนี่ยพอมันไปยืมมันตัวมันเองกลายเป็นสิบเจ็ด พอตัวมันกลายเป็นสิบเจ็ดปุ๊บลบแปดอ่าสิ่งที่น้องๆที่พี่หมูให้น้องทำคืออยากให้น้องๆจำให้ได้พอน้องๆจำได้ปุ๊บน้องๆก็จะรู้ว่าสิบเจ็ดลบแปดคือเก้าโดยที่ไม่ต้องนับนิ้วเลยเห็นไหมครับพี่หมูไม่นับนิ้วเลยอ่าเราลองย้อนกลับไปดู เห็นไหมเห็นอันนี้ไหมครับ เห็นอันนี้ไหมครับ อ่าสิบเจ็ดลบแปดได้เก้าหรือสิบเจ็ดเราไปลบกับเก้าก็ได้แปดอ่าแต่อันเนี้ยสิบเจ็ด ลบแปดอันนี้เห็นไหมครับสิบเจ็ด ลบแปดเราเลยได้เก้าอ่าแล้วก็มาดูที่หลักถัดไป อ่าศูนย์จากหนึ่งใช่ไหมจากหนึ่งนะครับกลายเป็นศูนย์แล้วเพราะว่าสิบเพราะว่าเจ็ดยืมไปเนาะ ทีเนี้ยศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ถูกต้องไหมครับค่ามันน้อยก็ต้องไปยืมจากหลักที่อยู่ข้างหน้า จากหกก็เลยเหลือห้านะครับน้องๆทดไว้เลขเป็นเลขตัวเล็กๆนะทดไว้เหลือห้าแล้ว เพื่อให้ตัวมันนะครับ เพื่อให้ตัวมันจากศูนย์ก็ใส่หนึ่งทดเข้าไปข้างหน้าเป็นสิบเนาะเพื่อให้ตัวมันนะครับมีเลขที่มากกว่า ที่มากกว่าหนึ่งอ่าสิบลบหนึ่งอ่าอันนี้ง่ายๆถูกต้องไหมเพราะว่ามันเป็นเลข เลขที่ไม่เกินอ่าที่เลขที่เกินสิบไม่เยอะก็คือสิบนะครับ อ่า ทีนี้หลักข้างหน้าก็จากห้าถูกต้องไหมครับหกเหลือห้าเนาะห้าลบห้าเป็นศูนย์ อ่าสามลบเจ็ดเนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหมครับสามลบเจ็ดไม่ได้ต้องไปยืมจากเจ็ดเหลือหกแล้วก็ใส่สิบข้างหน้าเนาะเป็นสิบสามนะครับให้ยืมสิบเนาะ อ่าสิบสามลบเจ็ดน้องๆจำได้ไหมสิบสามลบเจ็ด สิบสามลบเจ็ดเข้าอันไหน สิบสามลบเจ็ดเข้าอันนี้นะ สิบสามลบเจ็ดได้หกหรือสิบสามลบหกก็ได้เจ็ดนะครับ อ่าดังนั้นเราก็รู้เลยว่าสิบสามลบเจ็ดนั้นเหลือหก อ๋อโอเคไหมแล้วก็หกลบสี่เหลือสอง น้องๆทันไหมครับพี่หมูอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะพี่หมูต้องขอโทษด้วยนะ น้องๆฟังซ้ำได้นะครับลองย้อนฟังซ้ำนะแล้วค่อยๆทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างให้อีกเยอะเลย ถ้าฟังไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวเราจะพักเบรกสักครู่หนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวอย่างที่สามกันนะครับอย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆแบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม หนึ่ง สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย